เอาล่ะ อยู่กันเกม เกมเหี้ยอะไรไม่รู้แหละ โอ๊ย สัตว์เอ้ย ไอ้ควายเอ้ย กูค้าง ไอ้สัส โอ้ย เมื่อไหร่มึงจะโหลด ไอ้หน้าปากเป็ด มาแล้ว มาแล้ว โอเค โอ้โห รถเข็น ไปเลยค่ะ ผัก ไอ้ควาย ไอ้ควาย ไปไกลๆ ไปหน้า ไป เบรกมาแปะอะไร เออ นี่ดิ นี่ อย่างนี้ โอ้โห เอาเบรกอันนี้ โอเค ไป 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 โอ้ย ผ่านแม่ ไม่ได้แล้ว โอ้ย มันมีรถฟรีอยู่ไม่ใช่เหรอวะ ลดราคา มีสองเกียร์หรือเปล่า ไปเลย ไอ้เด็กกระโปรง เร็วๆ ผมชอบความเร็วนะครับ บางครั้งอาจจะพูดเหนือบ้างนะ บางครั้งอาจจะพูดเหนือ บางครั้งก็พูดเมือง เออ ไม่เข้าใจ โอ้ย เข้าใจไปหรอ โอ้ ขี้เขาพอแล้วเนี่ยรถ ไป อึ๊บ เออ เก็บมาหาแม่เลย ไอ้คนข้างหน้าเนี่ย กูหาใครเอาตี๋นหยองก็ได้นะ ไป เออ เปิ้นขึ้นรถนะฮะนี่ เออ ไปเลย รถจ้างเอาปะ เปิ้นขึ้นนะ รถมันจ้า เออ รถข้างหน้าบิ๊ก เอาวันนี้มันดิ คุย เออ ได้ละ เอ้ย เดี๋ยวไปเลย เราต้องตามหามันละบาควิด วิดีโอนะ เดี๋ยวผมจะไปลงตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ เออ มันไป มันไปดีละ ไอ้เด็กกระโปรง ดีละไอ้สัส โอ้ย ไปดิ ไปเลย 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 มึงขับรถเป็นไหมเนี่ย ไม่ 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 โอ้ย ถามเนี่ย เหรียญ เหรียญ กูขอเหรียญ แบ่งเหรียญให้กูบ้าง ไอ้เด็กกระโปรง โอ้โห หน้าหัวเราะ แล้วเราก็รีบ เอ้ย เราก็ โอ้ ความแรงทะลุครับ ผมมาเองนะ ชอบความแรงมาก เดี๋ยวครับพี่ ผมเรียกกินข้าวก็จะเรียกนะครับ ผมเรียกผมจะติดส้มนะ ไม่อยากกิน ทุกคนดูนั่นดิ อะไรนั่น ไป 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 เออ เออ มันคือ เออ กดตรงไหนวะ ฮะ รีบๆ ไป เด็กกระโปรง เอาไป โอเค ก็ผมไม่ใช่อยู่ในเมืองนะครับ อยู่ในชนบท อยู่หลังสะพานด้วย ทำเลย หวานเจี๊ยบ ถึงแล้ว หาโดดก่อน ทุกคน ผมมาถึงแล้ว เพื่ออะไรวะ มันฟรี มันฟรีใช่ป่ะ ฟรีใช่ไหม ควาย เปิดโปรแกรมมึงมาทำไม กูไม่อยากเล่นโปร เอ้ย กูกลับมา ต้องรีบๆ เสกรถด้วย เทอร์โบเลย โอ้ย ซื้อทำไม เทอร์โบเติมอย่างเดียวใช่ไหม คุย ไม่ตก โอ้ เอาไปลงนี่แล้วกันสิ ชิงชัง ไอ้เทอร์โบเนี่ยผมอยากได้เนี่ย ไปเลย ไปเลย รถเข็น กระโดดเข็นได้ครั้งเดียว โอเค ผมเข้าใจ กินง่ายเอากินง่ายๆ คิดเอาเองพ่อหนุ่ม หรือเปล่า เล่า ระเบิดมันวางได้ไหม ไอ้สัตว์ กูไม่น่ากดเลย อุ้ย อีกแล้ว วิ่งเลยไอ้เด็กกระโปรง โอ้ แล้วก็ถึงอีกครึ่งชั้นหนึ่งผมก็จะจบแล้วนะครับ ไม่ถึงช่างพ่อมัน ผมว่าช้าว่ะ เร็วละ เร็วละ ไม่น่าถึง Come on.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  อีหาว่าแม่งเลย เสียเงินฟรี ฟ้า ฟ้า ไอ้คันข้างหน้าแหละ มัน ไอ้คันข้างหน้าแหละ คันข้างหน้าวะ โอ้ย ข้างหลังมาเร็วไอ้สัส ดูดิ มันกูจะได้ไปไหน ไอ้เด็กกระโปรง เออ ไปแล้ว ไปแล้ว เชี่ย มันจะขึ้น เฮ้ย มาแล้ว ติดแล้ว โอ้ย ควายเอ้ย เอาละครับ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ บาย บายบาย ขอจบเท่านี้แหละ